โดรนมาแล้ว
Run rồi.
โดรนมาแล้ว ถ่ายไว้ดิ
Quay lừa.
ให้กูก็บอก
Thì bên ngạnh nó có ăn được bà.
อืม
Drone kiểu cái máy bay này.
โดรนมาแล้ว
Con hảo á?
Con hao có kiểu nó con chinh sự lắm nó.
Cưng rồi.
Ý chừng
Hỏng tận vậy.
lên qua
เฮ้
ไปมาลง เอ้ยเป็นเละเจียเอ้ย
อ้าว โอ้
เป็นเละเจีย
Nghe là
สวย
cái bạn
ไปเล่นเกีย
Cái này kiểu
เอ้ยดิจิกินเนอะ
Đi chị Lim.
ตั้ง กำลังหมดเอ้ย
Cái gì đây?
Qu'est-ce que c'est que ça?
ระวังนะ
โอ้ย
ลางกรณีขึ้นจะ
Quay
เนี่ย เฮ้ย โดรนสวยมากเลย ตอนแรกเรียกหาโดรนตั้งนาน <laughs> ว้าว
ไม่ได้
โดรนสวยมากเลย ถ่ายแนวตั้งหรือแนวนอนไหนดีกว่า
ตั้งก็ได้
ไม่ตักไอ้เหี้ย
ว้า สวยมากเลยอันนี้
Hình dạng
อ่าอยากหลุด โอ้ยแม่ง
Nick Nick. Quay. Quay chun tắc quay
ระวัง
mình mị cắt lừa.
อีก6 นาที
คนมาปั้นข้าวหาวคุณเชฟเป็นยังไง
เออ
โอ
ดิด้ โล โล
โอ้ ไอ้เรื่องเจ้า
Nhưng mà năm nay họ đầu tư.
หนูถ่ายแนวตั้งดีกว่านะแม่ แม่ครับ แม่ว่าแนวตั้งหรือแนวนอนไหนดีกว่า
ไปจี้บางจุด ไอ้ไฟอะไรของเรา
โอ้
หลอกกันยืน
สวยมากเลย
ต้นไม้
ทำไม
จะไม่
ฮะ ไม่ไป ไม่ไปรู้ยี่
อ๋อ
ไปเจนเจน
โอ้
เก็บ